สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมแล้วคลิปนี้นะฮะเราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการ Dota กันนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ทำอัปเดตข่าวสารซะนานนะครับผมไปอัปเดตผลการแข่งขันซะมากกว่านะครับผมก็ข่าวสารวงการ Dota นะครับผมวันนี้ก็เริ่มจากข่าวแรกนะครับผมก็เป็นซีรีส์นะครับผมของ Dota นะฮะก็ชื่อว่า Dragon Blood นะครับผมก็ได้ทำการเลื่อนนะครับผมจากวันที่ 6 นะครับผมมกรานะครับเลื่อนไปเป็นวันที่ 18 มกราแทนนะครับผมที่จะฉายลง Netflix นะครับผมก็เป็น Dragon Blood ซีซั่นที่ 2 นะครับผมแล้วก็ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็นการจัดอันดับนะครับผม 10 ทีม Dota นะครับผมที่ได้เงินรางวัลมากที่สุดนะครับผมเริ่มจากอันดับที่ 10 นะครับผมก็เป็นทีม Alliance นะครับผมได้ไป 919,150 นะครับผมก็จำนวนก็เป็นเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผมอันดับที่ 9 เป็นทีม Evil Geniuses นะครับผมได้ 1,089,100 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผมอันดับที่ 8 เป็น OG Esport นะครับผม 1,089,100 เหรียญสหรัฐนะครับผมก็เท่ากับทีม EG เลยนะฮะอันดับต่อมาก็เป็นทีม T1 นะครับผมในอันดับที่ 7 ได้เงินรางวัลทั้งสิ้นนะครับผม 1,359,400 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผมอันดับต่อมานะครับผมอันดับที่ 6 เป็นทีม VG Gaming ก็ได้เงินรางวัลนะครับผมไปทั้งหมด 1,591,442 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผมแล้วอันดับที่ 5 นะครับผมเป็นทีม Virtus Pro นะครับผมได้ไปทั้งหมด 1,603,100 เหรียญสหรัฐนะครับผมอันดับที่ 4 เป็นทีม Invictus Gaming หรือว่าทีม IG นะครับผมก็ได้ไปทั้งหมด 3,733,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผมอันดับที่ 3 เป็นทีม Secret นะฮะก็ได้ไปทั้งหมด 3,733,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผมอันดับที่ 2 เป็น PSGLGD นะครับผมได้ไปทั้งหมด 5,816,445 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วอันดับที่ 1 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทีมแชมป์ TI สมัยล่าสุดนะครับผมอย่างทีม Spirit นะครับก็ได้เงินรางวัลรวมไปทั้งสิ้น 18,482,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนะครับผมอันนี้บอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้จัดอันดับมั่วๆนะครับผมเป็นการจัดอันดับของทาง Facebook ไดโอไรนะครับผมถ้าใครอยากจะดูเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะครับผม Facebook ไดโอไรก็ได้ทำการจัดอันดับนะครับผม 10 ทีมที่ได้เงินรางวัลสูงที่สุดในปี 2021 นะครับผมโอเคครับผมและนี่ก็เป็นข่าวสารวงการ Dota ที่เราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ดูกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ